จริงๆฉันไม่ต้องถ่าย ฉันแค่ต้องเข้าไปดู
วันนี้พี่ไปทำงานแน่เลยอะ เปิดไฟทำไมเนี่ย หาอะไรกินดีกว่า โอ้ยต้มมาม่ากินสักหน่อยดีกว่า
นะคะ
ดีนะที่มีบะหมี่ค้างคืนทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
จะตามไปที่ทีวี
กินมาม่าหน่อย โอเคหายหิวแล้ว ทีนี้ก็ไปต่อ ดิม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 
เดี๋ยวก็มาตัดอีกของ
โอ้ย ก๊อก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 มีใครอยู่ไหมฮะ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดหน่อยนี่เพื่อนบ้านแสนดีสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่
กลับไปดูทีวีดีกว่า
ฉันไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา
ทีวีช่องนี้สนุกดีเหมือนกัน
เราอยู่นี่จะอูด เดี๋ยวฉันบุกบ้านเอง เจ้า หัวหน้า
เมีย
ฉันทนไม่ไหวแล้ว
นายไม่รอดแน่
เจ้าตีมาเลยเจ้าอูด
นี่นี่ อ่ะนี่อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เพราะว่าการใช้กำลังนี่มันเป็นสิ่งที่คน มีหัวคิดไม่ควรจะทำฉันบอกว่าฉันบอกแล้วไง งั้นเรามาแข่งเกมกันเถอะ
ได้ไอ้อูด
เรียบร้อย น้อยแกไอ้ขี้ขลาดเอ้ยหนีไปไหนแล้ว
ก็มาที่ห้องเล่นเกมไง
น้อยคิดว่าตัวเองเก่งมากเหรอ โอ้ยอย่าเลยตามไม่สันติคือทางออกไงเล่าเจ้าโง่
ไปไม่ออก ไปนั่งโต๊ะนายเลย
เอาไปไม่ไหวแล้ว
ไปนั่งโต๊ะนายเลย ขี้แพ้ loser หนึ่งไม่
น้อย
เดี๋ยวอย่าตีกล้องอย่าตีกล้อง
เรียบร้อย ฉันจองโต๊ะนี้ โยโยโย คอมนี่อย่างเจ๋งอ่ะ ทำอะไรได้อีก
นายอย่าไปหวังอะไรมาก
ตรงนี้น่าสนใจนะ
นายอย่าไปหวัง นายอย่าไปหวังอะไรมากกับคอมเก่าใช่เลย ต้องคอมใหม่
คอมกากะไม่มีเมาส์ไม่มีไมค์ของนายนะเจ๋ง ไม่อยากจะเชื่อ
งั้น เอาเกมได้
ได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม หมาดูดี และ
กับผมโมจิ
วันนี้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะมาทำอะไร ใช่ไหมล่ะ
รู้เหรอ รู้เหรอ
โมจิอัดอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ชัดเลย
ก็เอาไมค์ไหม
ไม่รู้หรอก โอเคไม่รู้หรอก
มันจะไม่รู้อ่ะ
เขาจะไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อย่าทำตัวเหมือนใครบางคนดิ
อ๋อ การที่ช่องเราจะติดเหลือง ก่อนเหตุอันควร
มันจะติดเพราะนายนั่นแหละ วันนี้เรามาอยู่ในรายการศึกนอกจอ
ทำไม ทั้งๆที่เราก็เล่นกันอยู่ในจอ
ไม่รู้มีคนบอกมาว่า ชื่อช่อง เอ้ย ชื่อซีรีส์นี้ชื่อนี้ แล้วก็เลยขัดขืนไม่ได้แล้วต้องเอาชื่อนี้ตาม ศึกนอกจอ โดยขออธิบายว่าทำไมถึงชื่อศึกนอกจอ ก็คือเราจะเอาแบบหัวร้อนหัวร้อนมาให้ มาแข่งกันว่าใครจะ ชนะหรือแพ้ ซึ่งรอบนี้จะเป็นแบบปากัวซีซั่น1 W1 ของคุณ 3 2 1 ไป
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
วายมีคนตก วายวายวาย
ก็ ครั้งนี้เราจะ ไอ้นี่ชักช้าจริงๆ อืม ไปหรอก
มา รอบนี้ผมจะผ่านให้ได้ ชึบ
ดูเหมือน ด่านแรกๆอุปสรรคคือความมืดมัน
มันมีอุปสรรคด้วยเหรอ
จะมีบทลงโทษไหมคนแพ้ โดดดิ ก็ไม่เท่าไหร่นะ อืม อืม
โมจิเริ่มมีระดับความหัวร้อนเพิ่มมาแล้ว
ก็มือคนเดียวเลย
ฉันไม่ผิด
ทำไมนายจะไม่ผิด
แล้วทำไมฉันถึงจะผิดล่ะ ฮะโมจิโนะเดอะโก ผมเก่งเกินอ่ะ ใครก็เอาชนะผมไม่ได้แล้วจังหวะนี้
เออเควสแล้วแผ่นดิน
รอดแล้ว รอดจากด่านแผ่นดินไหวแล้ว ด่านต่อไปคงไม่ยากอะเนาะ ไม่ยากก็ดี
อืม ไม่ได้หัว
โอ้ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย
ไม่ได้หัวร้อนแค่มึนหัว
ไม่มันแหลก
มันหัว
มันแหลกต่างหาก
ไม่แหลก
เนี่ยมันกระตุกอะ จะพูดได้นานเท่าไหร่
ไม่ว่านายจะมา
โอเคคงพูดได้เท่านั้นแหละ
ได้เวลาเปิดโหมดเอาจริงแล้ว เด็กตบกับเปียก
อย่าพูดคำหยาบดิ
ไม่ต้องบอกเขาเซ็นเซอร์ฮะ เดี๋ยวคลิปติดเหลือง
อย่าว่าคิดแรกมาติดเหลืองติดลิขสิทธิ์ติดหมดทุกอย่าง
ไม่ทำหมดเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
รอหมาดูดีไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยขยับ
รู้สึกตัวสูงขึ้น
เหรอ
ยังที่แยกเหมือนเดิม
ไอหมาเตี้ย
มันกระตุกอ่ะ
จอฉันหน้าว่าฉันไม่เป็นโปร ฝีมือล้วน
อีโมอีกแล้ว จีจี ถ้ามันไม่ได้แหลกฉันก็ชนะใสๆ
แต่มัน เดี๋ยวว่า เดี๋ยวก็ตายหรอก
ฉันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้ว
เออ ก็จออยู่
เออ
มันจะใช่เด็กไหม เมื่อกี้เป็นแค่การแสดง นี่แหละฝีมือที่แท้จริงของฉัน
การแสดงทำไมไม่แสดงให้มันดีไปเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมาแล้ว สงสัยฉันจะออมมือต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะไม่ออมมืออีกต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมาจากไหน
ไม่ได้อินเตอร์ดีอ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้แม่เอาไม่ใช่แพ้นะ
ตรงนี้ต้องตัดออก
ไม่ต้อง
มาตี
พอดีเมื่อกี้ไปแบบว่าช่วยพ่อแม่ทำงานมา เดี๋ยวรอบหน้าเจอของจริง
ไง แต่นายไม่มีการเลย มุมมอง นายน่ะได้แพ้ไปแล้วยังไง
อันต่อไปสิพี่หาย
เราไม่เป็นไรนะเราจะไม่ได้ ให้เราเข้าไป ของจะดูยาก
ฉันไม่ได้เปลี่ยนมุมมองเหมือนนายด้วยซ้ำ
ที่โกงนี่หว่า ไม่
ไอ้ขี้แพ้ไอ้ loser ไอ้ loser ไอ้เพลงไอ้เพลงไอ้แพ้ไอ้